วิธีทำข้าวหมากสูตรโบราณ วิธีทำข้าวหมาก วิธีทำข้าวหมากสูตรยายโรส ไปจากคลิปวิดีโอคลิปนี้ยายโรสจะพาไปทำวิธีทำข้าวหมากสูตรโบราณข้าวเหนียวขาว ฝากเพื่อนๆแชร์ไปให้คนที่ยังไม่ทราบด้วยนะคะ สร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับครัวเรือนได้จ้ะ และสูตรของเราจะใช้ลูกแป้งสูตรทางใต้หวานฉ่ำชื่นใจไร้น้ำตาล ไปทำกันเลยจ้า
วิธีทำแป้งข้าวหมากสูตรโบราณหวานฉ่ำชื่นใจนะคะ ไร้น้ำตาล ฉ่ำๆน้ำแบบนี้ค่ะ คลิปวิดีโอคลิปนี้ยายโรสจะพาไปทำนะคะ แป้งข้าวหมากสูตรโบราณนะคะ เป็นข้าวเหนียวขาวนะคะ วิธีทำแป้งข้าวหมากสูตรโบราณข้าวเหนียวขาวค่ะเพื่อนๆ ก่อนอื่นเพื่อนๆจะต้องมีนะคะ ข้าวสารนะคะ 2 กิโลกรัม เป็นข้าวเก่า 6 เดือนขึ้นไป เป็นข้าวคัดเม็ดไม่หักนะคะ ต่อจากนั้นเพื่อนๆก็ล้างให้สะอาดนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดแล้วนำไปแช่นะคะ 8 ถึง 6 ชั่วโมงค่ะ หรือข้ามคืนไปได้เลยค่ะ พอครบนะคะ 6 ถึง 8 ชั่วโมง หรือข้ามคืนไปแล้ว บ้านยายโรสเรียกอันนี้มวยนะคะ ใครจะใช้หวดหรือมวยก็ได้นะคะ เคล็ดลับอยู่ที่นะคะ เวลาเรานะคะ ก่อนที่จะนึ่งเราจะต้องนำมวยหรือหวดนะคะ ไปล้างให้ชุ่มน้ำแบบนี้นะคะ เพื่ออะไร เพื่อไม่ให้ข้าวติดมวยติดหวดนั่นเอง นำข้าวทั้งหมดที่เราแช่ 2 กิโลกรัมนะคะเพื่อนๆค่ะ นำไปนะคะ ใส่มวยใส่หวดให้เรียบร้อย ลาดปากให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อกันข้าวติดมวยนั่นเองนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดครบ 30 นาทีนะคะ แล้วก็ 30 นาทีคว่ำใส่ถาดนะคะ เพื่อนๆปิดแก๊สคว่ำใส่ถาด นำไปตากนะคะ ใส่กับพัดลมให้เย็นนะคะ ย้ำต้องเย็นเท่านั้น ถ้าอุ่นหรือร้อนนะคะ แป้งข้าวหมากของเพื่อนๆนะคะ จะเปรี้ยวและไม่เป็น แล้วนำไปล้างด้วยน้ำสะอาดนะคะ ขยำแบบนี้นับนะคะ เพื่อนๆ อย่างน้อย 40 ครั้งค่ะ และรินออกนะคะ ล้างไปทั้งหมดนะคะ สีน้ำ ต่อจากนั้นนะคะนำใส่ตะแกรงนะคะ กรองให้สะเด็ดน้ำเทใส่กะละมังแบบนี้ค่ะ กะละมังห้ามนำไปทำอาหารนะคะ เขาจะไม่ถูกกับของคาว แล้วเราก็ใช้แป้งข้าวหมากสูตรโบราณนะคะ 2 โลต่อ 2 ลูกค่ะ 1 ลูกต่อ 1 โลนั่นเองนะคะ เขาจะมาเป็นเม็ดแบบนี้ เพื่อนๆก็นำไปทุบให้ละเอียดนะคะ ต่อจากนั้นนะคะเราก็จะนำนะคะไปโรยนะคะ ที่ข้าวที่เราล้างสะอาดเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆโรยให้ทั่วๆนะคะ เขี่ยเป็นหน้าๆนะคะ ถ้าเราโรยไม่ทั่วนะคะ แป้งข้าวหมากของเรานะคะ ออกมาจะไม่หวานฉ่ำไม่เสมอนั่นเอง สูตรของเรานะคะ แป้งข้าวหมากสูตรโบราณไม่ต้องใส่น้ำตาลแม้แต่เม็ดเดียวค่ะ เมื่อเป็นออกมาแล้วก็จะหวานฉ่ำชื่นใจโดยที่ไม่มีน้ำตาลเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆเขี่ยให้ทั่วๆนะคะ ย้ำนะคะ ต้องเขี่ยให้ทั่วๆนะคะ เขี่ยไปเป็นหน้าๆ เขี่ยไปจนหมดนะคะ สังเกตข้าวถ้าเราล้างสะอาดนะคะ เม็ดข้าวเราจะเรียงตัวสวยงามแบบนี้ จะไม่หักเลยนะคะ เมื่อเป็นข้าวหมาก